สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยครับ รายการสำหรับคนอยากรวยนะครับ ถ้าคุณกล้า เราจะท้าให้คุณรวยครับ ท่านผู้ชมครับในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นธุรกิจมหัศจรรย์ครับ เป็นธุรกิจที่ สร้างสรรค์นะครับ แล้วก็เป็นธุรกิจที่แบ่งปัน แล้วก็เป็นธุรกิจที่สนับสนุนนะครับ วันนี้ทางรายการเนี่ยมีแขกรับเชิญนะครับ ที่จะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะครับแขกรับเชิญทั้งสองท่านนี่ท่านเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญ ในการทำธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จครับ วันนี้ทางรายการขอต้อนรับแขกรับเชิญทั้งสองท่านครับ ท่านแรกครับ คุณประเสริฐสินสวัสดิ์ครับ และท่านที่สองครับ คุณสิริภูมิ วงจันทร์ชมพูครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับใน ตอนต้นรายการได้บอกไปแล้วว่าธุรกิจเครือข่ายนั้นเป็นธุรกิจที่สวยงามจริงๆครับ วันนี้นะครับ ในธุรกิจเครือข่ายขายตรงนั้น การที่จะทำให้บริษัทใดบริษัทหนึ่งประสบความสำเร็จนั้น ในเบื้องต้นนั้น บริษัทนั้นก็ต้องคัดเลือกนะครับ สินค้าที่ดีมีคุณภาพแล้วก็เป็นสินค้าที่ตลาดต้องการครับ ซึ่งแขกรับเชิญท่านแรกครับ ท่านเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญ ในการที่จะทำการตลาดเกี่ยวกับธุรกิจ สินค้าเอนไซม์นะครับ ซึ่งท่านเป็นผู้ชำนาญการแล้วก็อยู่กับเอนไซม์นี้มานานครับ ก็อยากเรียนถามคุณประเสริฐสินสวัสดิ์ว่า วันนี้มาทำ New เค ซี Life เนี่ย มีความมั่นใจอย่างไรกับ New เค ซี Life ครับเชิญครับ
ครับ ก็ New เค ซี Life เนี่ยฮะเท่าที่พิจารณาก็มีองค์ประกอบหลักก็คือหนึ่งในส่วนของบริษัทนะฮะก็มีความมั่นคงสูง นะฮะแล้วก็ ผู้บริหารก็ ท่านอาจารย์ทัตนันท์ก็ประสบการณ์ เคยบริหารสินค้าแต่ละตัวก็ต้องเป็นพันล้านนะฮะ ประเด็นที่สามก็คือสินค้า New เค ซี Life ก็จะคัดสินค้าที่มีประโยชน์มี คุณภาพนะฮะ
ครับ
อย่าง สินค้าเกษตรก็อาหารทางพืชเอนไซม์นี่ก็อาหารทาง
ครับ
ทางทางมนุษย์นะฮะ เป็นอาหารเซลล์นะฮะ แผนการตลาด
ครับ
แผนการตลาดก็ทำง่ายฮะทำซ้ายทำขวา
ฮะ
ทำให้คนที่คนที่ฝั่งซ้ายรวย คนฝั่งขวามีรายได้
เร้าใจไหมแผนการตลาดนี่เร้าใจไหม
ก็ทำง่ายให้เร้าใจทำช่วยให้ทีมงานมีความสำเร็จ นะฮะก็สำเร็จคราวนี้เรื่องสินค้าเอนไซม์นะฮะเอนไซม์ยูฟู้ดนี่ก็ เป็นสินค้าที่ก็รู้จักกันทั่วประเทศนะฮะ ส่วนมากก็จะขายกันราคาก็เกือบ สี่พัน แต่รายการเราลด
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะราคาเอนไซม์ยูฟู้ดนะครับ ช่วงนี้เราก็หาตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศอยู่นะฮะทุกจังหวัดจับจองพื้นที่ได้นะครับเพราะว่า เรากระจายให้เจ็ดหกจังหวัดภายในเดือนสองเดือนนี้ฮะ
แล้วถ้าท่านผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจับจองพื้นที่เนี่ยเขาจะจับจองได้ยังไง
ก็โทรมาเป็นโมบายนะฮะโมบายเล็กโมบายใหญ่แล้วแต่กำลัง อาจจะซื้อน้อยซื้อทีละลังก็ได้ฮะค่อยๆซื้อไป
อืม
นะ
คือซื้อสะสมก็ได้
ได้ครับไม่จำเป็นต้องซื้อทิ้งสี่ห้าร้อยกล่อง ซื้อลังหมดแล้วเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ก็ได้
ลังหนึ่งนี่มีกี่กล่องครับ
ลังมียี่สิบกล่องฮะกล่องละกล่องหนึ่งก็มีหกสิบซอง
หกสิบซองนะครับ
ฮะกล่องใหญ่นะฮะ
คือในใน ในกล่อง ต่อหนึ่งกล่องเนี่ยก็คือหกสิบซอง
ครับครับหกสิบซองกล่องใหญ่นะฮะ
ฮ่าฮ่า ครับหกสิบซองเล็ก
ครับครับ แล้วก็หนึ่งหนึ่งลังก็มียี่ยี่สิบกล่อง
ยี่สิบกล่องครับก็สามารถเป็นโมบายได้แล้ว
นะฮะ เป็นโมบายไปนะได้ฮะ
ครับ ตรงนี้เองครับ คุณประเสริฐครับอยากอยากเรียนถามอีกสักคำถามหนึ่งว่า ในฐานะที่คุณประเสริฐเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการทำตลาดเอนไซม์นะครับอยากให้เล่าประสบการณ์ว่า วันนี้ เข้ามา New เค ซี Life เพราะเห็นว่าเขามีเอนไซม์ยูฟู้ด แล้วกลยุทธ์ที่จะทำตลาดให้ทะลุ ทะลุเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้เนี่ยจะทำยังไงครับ
สำหรับ เอนไซม์ยูฟู้ดนี่การที่ทำตลาดทะลุเป้าหมายหนึ่งเรามีสื่อนะฮะสื่อยี่สิบสี่ชั่วโมงสองช่องนะฮะ
ฮะฮะ ครับ
ช่อง INTV แล้วก็ ดี ที วี
ครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ด ร้อยยี่สิบสองนะฮะแล้วหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์
ครับ
ก็ออกกันทั่วประเทศนะฮะ
ครับ
เรามีสื่อช่วยพูดง่ายๆคือปกติทั่วๆไปเนี่ยนักค้าเอนไซม์ส่วนมากก็ ซื้อ มีเงินเสียค่าสื่อก่อน เดือนประมาณ เจ็ดแปดหมื่น แล้วก็ส่งซื้อสินค้าไปขายอีก
ครับคือ
ปีก็หมดค่าสื่อได้เป็นล้าน
คือ คือต้องลงทุนสองอย่าง
ใช่
ทั้งซื้อสินค้าแล้วก็ไปเช่าเวลาออกอากาศ
ครับ ใช่ครับ เราเราใช้วิธีใหม่คือเอาเงินที่เสียค่าสื่อเนี่ยมาซื้อเอนไซม์ไว้อยู่กับเรา
อ๋อ
ทางเอสื่อทีวีทาง ไอทีวีนี่ก็ออกสื่อให้ฟรี
ทาง ทางบริษัท New เค ซี Life เนี่ยเขา เซ็นสัญญา contract กับ INTV
ใช่ครับ
ซึ่งมีคุณกายไพลินเนี่ยเป็นที่ปรึกษาด้านสื่อโฆษณา
ที่ปรึกษา ครับครับ
ให้บริษัท New เค ซี Life
ครับ
ก็เลยว่ามองแล้วว่าที่ตัดสินใจเข้ามาใน New เค ซี Life เนี่ยก็คือว่าไม่ต้องจ่ายค่าสื่อโฆษณา
ครับใช่ครับ
เอาเงินที่จ่ายค่าสื่อโฆษณาตอนนั้นมาซื้อสินค้าซะ
ใช่ครับ
ก็ไปขายเป็นกำไร
ใช่ฮะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยตลาดเอนไซม์ท่านผู้ชมเท่าที่ทราบหรือฟังคุณประเสริฐก่อนเข้ารายการเล่าให้ฟังนะครับคือขายดีฮะทุกคนซื้อไปขายขายดีแต่พอเช็คสต็อกเช็คบัญชีปรากฏว่าเสมอทุน เอ๊ะมันก็กำไรนี่แต่ทำไมเสมอตัวล่ะเอ๊ะบางคนขาดทุนด้วยนะฮะบางคนค้างค่าเวลาสถานีด้วย ตรงนี้ก็คือว่า กำไรต้องเอาไปจ่ายค่าสื่อแต่วันนี้คุณประเสริฐบอกมาที่ New เค ซี Life เนี่ย ไม่ต้องจ่ายค่าสื่อโฆษณาขายได้ ก็เก็บกำไรไว้เลย
ครับ
ตตรงนี้เองใช่ไหมที่เข้ามาใน New เค ซี Life
เอ่อแค่ตรงนี้ฮะคือหนึ่งลังในกำไรหมื่นสี่ใส่เป๋าไว้เลย
อ๋อ
หนึ่งลังกำไรหมื่นสี่
คือไม่ต้องมาจ่ายค่าโฆษณาที่หลัง
ครับสบายฮะ
ครับท่านผู้ชมฮะนี่เห็นไหมเสน่ห์ของ New เค ซี Life ครับ ครับคุณสิริภูมิฮะ ผมทราบว่าคุณสิริภูมิเนี่ยเป็นผู้ที่เชี่ยวกรากเชี่ยวชาญแล้วก็มีรอบบิน สามารถที่จะนำพาองค์กรให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายนะฮะ วันนี้ อยากเรียนถามว่าบริษัทขายตรงมีมากมายเหลือเกิน ทำไมคุณสิริภูมิถึงเลือก New เค ซี Life ครับ
ครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ บริษัท New K Select ที่เปิดโอกาสให้กับผู้นำ หลายๆค่าย นะได้เข้ามาร่วมธุรกิจในตรงนี้นะฮะ ผู้นำที่จะเข้ามาทำธุรกิจมันก็มีมาตรฐานที่จะเข้ามาทำธุรกิจก็ต้องดูบริษัทก่อน
ครับ
นะตรวจสอบความถูกต้องเรื่องของกฎหมาย
ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็มีคุณภาพ
ครับ
นะครับแล้วก็แผนการตลาดเป็นไง
ครับ
นะเป็นแผนที่อุ้มองค์กร ได้ผลประโยชน์กันทุกคนหรือไม่เป็นธรรมหรือไม่
ครับ ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะ ผู้นำที่ที่เข้ามา
ครับ
หลายๆคนที่เห็นผ่าน ทางทีวี
ครับ
จานดำเรานี่ก็เป็นผู้นำที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเหลือเกิน
ครับ
แล้วก็เข้ามากันเยอะมากมายเลยฮะเพราะนั้นก็เป็นเป็นคำตอบ
ครับ ครับ
ที่จะให้ผู้นำอย่างผมอีกหนึ่งคนที่ได้ตัดสินใจเข้ามา
ครับ
นะครับในตรงจุดนี้ครับ
ตรงจุดนี้นะครับคือท่านผู้ชมครับคุณสิริภูมิเลยบอกว่า ดูมานานแล้วจานดำเนี่ย INTV เนี่ยก็เห็นผู้นำหลายๆคนเข้ามาสู่ในบริษัท New เค ซี Life แล้วก็ได้ตรวจสอบบริษัทนะครับว่าบริษัทเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายไหม มีสคบไหม สินค้ามีอย.ไหม นะฮะ ตรวจสอบหลายๆอย่างหลายๆรายการแล้วก็เลยวันนี้นะครับก็เลยตัดสินใจมาร่วมธุรกิจแล้วก็สิ่งเหล่านี้ครับท่านผู้ชมครับ
โดยเฉพาะสินค้าเกษตร
อ๋อครับครับ
นะที่เป็นที่ชื่นชอบมากโดยเฉพาะอย่างตัว นิวเคนาโนนี่นะฮะ
ครับ
มีการทดลองใช้แล้วก็เห็นผล
ครับ
ที่เห็นเห็นเนี่ยเขียวกระแตกกอ
ครับ
ตัวนี้ เอาไปใช้แล้ว
นานไหมกว่าจะแตกกอนี่
โอ้ก็ประมาณไม่เกินไม่เกินเจ็ดวันเนี่ยฮะ
ฉีดวันนี้
ครับสามวันเจ็ดวัน
สามวันเจ็ดวัน
ครับ
เห็นกอเขียวเลย
ททีแรกไม่ก็เชื่อพอเอาไปให้ทดลองแปลงนาที่บางระจันนะฮะสิงห์บุรี
ฮะ ครับ ครับ
ข้าวเขาขาดน้ำ
ครับ
เหลือง
ครับ
เราก็ใช้แบ่งแปลงสาธิตเลยนะฮะ เอาไปเดินฉีดเดินฉีดไม่ใช่เป็นฉีดทั้งแปลงเลยนะ
ครับ
ฉีดแบบเดินลุยทุ่งโค้งเหมือนงู
ครับ
สามวันเจ็ดวันก็เราก็ไปดูปรากฏว่าที่เหลืองๆอ่ะมันเริ่มเขียวกลับมาเป็นรอยทาง
ครับ ครับ
เป็นรอยทางเลยนะฮะ
ครับ
ครับแล้วก็ ใช้ตัดถัดมาก็เรื่องของการแตกกอ
ครับ
นะที่เห็นก็คือเขียวกับแตกกอ
ครับ
แต่คุณสมบัตินี้นะฮะถ้าจะพูดถึง ในแปลง ที่คนใช้ผ่านๆมา
ครับ
แล้วเรียกได้ว่า แตกกอมาก แตกรากดีเขียวทนต้นแกร่งขั้วเหนียวทนหนาว
ครับ
เพิ่มแป้งเร่งน้ำนมเพิ่มน้ำหนัก
โอ้โหทั้ง
นะใช้กับที่คนที่เป็นเกษตรกรเป็นชาวนานะสูตรนี้อาจจะเรียกได้เป็นสูตรสูตรเด็ดข้าวล้นนา
ครับ
ใช้แล้วรวยเห็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้นะฮะตรงนี้
ครับ ตรงตรงนี้เองไม่ใช่ทำให้ตัดสินใจมาร่วมกัน
สนใจมากเลยครับ
อ๋อครับครับ
ครับที่เขาได้ใช้กันแล้วก็เราก็ไปดูด้วยไปตามสาธิตด้วยครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าอาชีพเกษตรกรเนี่ยมันเป็นอาชีพที่เสี่ยงที่สุด นะฮะแล้วก็เป็นอาชีพที่คือที่บอกว่าเสี่ยงคืออะไรทราบไหมครับคือการ ทำนา นะครับ ต้องใส่ปุ๋ยต้องลงแรงต้องลงทุนนะครับลงทุนไปก็หวังว่าผลประกอบการจะออกมาดี ลงทุนไปสองเดือนเดือนที่สาม แมลงลง เดือนที่สามข้าว ไม่ออกไม่แตกกอ
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เองถ้าสินค้าไม่ดีจริงเนี่ยเหมือนกับไปไปรังแกเขาเพิ่มเติมนะครับซึ่งตรงนี้เองตรงนี้เองครับคุณสิริภูมิก็ได้ยืนยันแล้วว่า ตัว นิวเคนาโนเนี่ย เป็นสินค้าการเกษตรที่ตัวเอง
เหมาะเหมาะด้วยนะฮะไปช่วยลดต้นทุนนะฮะช่วงนี้ข้าวราคาต่ำลงนะฮะ
เหมาะ ครับ ครับครับ
หกเจ็ดพัน
ครับ
ต่อเกวียนช่วยได้ฮะไปลดต้นทุนได้เลยแน่นอน
คือ คือลดต้นทุนก็คือทำให้กำไร มากขึ้นละ
ใช่ครับพี่น้องที่เป็นเกษตรกรที่ที่ผิดหวังจากการใช้ตัวอื่นนะฮะลองโทรมาสอบถามกันได้นะฮะ
ครับ
โทรมาสอบถามกันได้เลย
ครับ
นะฮะ
ครับ ครับท่านผู้ชมฮะคือเท่าที่ฟังแขกรับเชิญทั้งสองท่านเนี่ยที่เข้ามาร่วมธุรกิจ New เค ซี Life เนี่ยก็จับประเด็นได้หลักๆง่ายๆก็คือหนึ่งประทับใจในความเป็นบริษัท New เค ซี Life เพราะ New เค ซี Life เนี่ยมี สื่อทีวีสื่อการประชาสัมพันธ์บริษัทมีการประชาสัมพันธ์อย่างเป็นระบบ นะครับแล้วก็ต่อเนื่องครับคือที่สำคัญเนี่ยไม่ การโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ยถ้าไม่ต่อเนื่องเนี่ยนะครับมันก็ไม่สามารถนำสินค้าไปอยู่ในใจของผู้บริโภคได้ตรงนี้เองเป็นสาเหตุของการตัดสินใจนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมครับ นอกจาก มีสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ที่ดีแล้วบริษัท New เค ซี Life ยังมีสินค้าที่ดีนะครับเกี่ยวกับอาหารเสริม ของคนแล้วก็อาหารเสริมของพืชนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเป็นสาเหตุของการตัดสินใจของแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับ ท่านผู้ชมครับเวลา ของคนแล้วก็อาหารเสริมของพืชนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเป็นสาเหตุของการตัดสินใจของแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับ ท่านผู้ชมครับเวลาช่างรวดเร็วเหลือเกินนะครับ ของคนแล้วก็อาหารเสริมของพืชนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเป็นสาเหตุของการตัดสินใจของแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับ ท่านผู้ชมครับเวลาช่างรวดเร็วเหลือเกินนะครับเราคุยกับแขกรับเชิญของเราได้ รายละเอียดมากเหลือเกินนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับหมดเวลาครับทางรายการกล้าท้ารวยต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับทางรายการกล้าท้ารวยยังอยู่กับเราครับในช่วงหน้าสำหรับช่วงนี้นะครับหมดเวลาครับพักสักครู่ครับ
เอนไซม์เดือด นิวเคซีไลฟ์ส่งยูฟู้ดยึดตลาดเครือข่าย
นิวเคซีไลท์ใส่ใจในตัวคุณ
นิวเคซีไลท์ใส่ใจในตัวคุณ
กลับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยในช่วงที่สองของรายการนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เรามีแขกรับเชิญสามท่านนะครับซึ่งทั้งสามท่านนี้ก็เป็นผู้ที่ เชี่ยวชาญและก็มากประสบการณ์ในการทำธุรกิจเครือข่ายเหลือเกินนะครับ เราลองมาฟังกันดูว่าแต่ละท่านนั้น มีความเชี่ยวชาญอย่างไรครับ ขอต้อนรับแขกรับเชิญท่านแรกครับคุณสมชายยีมีนนะครับแล้วก็แขกรับเชิญท่านที่สองครับคุณปิ่นประเสริฐ เอี่ยมมีนะครับแล้วก็แขกรับเชิญท่านที่สามครับอาจารย์สุดใจลีและครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ในช่วงแรกนั้นเราก็ได้มีแขกรับเชิญสองท่านที่บอกว่าตัวเองนั้น ตัดสินใจร่วมธุรกิจกับ New เค ซี Life ก็เพราะ New เค ซี Life นั้นมีทั้ง สินค้า